สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินในวันจันทร์แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson SPORTSTER NIGHTSTER รถปี สองพันแปด ค่ะสำหรับ Nightster นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะลูกค้าสำหรับเลขไมล์ของคันนี้ค่ะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER NIGHTSTER คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของเขาค่ะก็เป็นสเปค ห้า HD นะคะ นี่เลยค่ะที่เลขคอเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่เพจก็จะติดเลยค่ะว่าเป็น ห้า HD Harley Davidson Motor Company นะคะเป็นรถที่ผลิตอเมริกาค่ะ ตัวรถนะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวเทียบเท่ากับตัว Sportster สี่สิบแปด ในปัจจุบันนั่นเองค่ะก็จะมาพร้อมกับล้อหน้าหลังซี่ลวดแบบนี้เลยนะคะสำหรับของแต่งค่ะลูกค้าก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ Vance and Hines นะคะ กรอง RSD ค่ะหรือว่า Roland Sands Design จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะโช้คหลังค่ะเป็นโช้คหลัง YSS นะคะ แล้วก็เบาะค่ะเป็นของ LA ROSA เท่มากๆเลยนะคะปักเป็นรูปลวดลายแบบนี้เลยค่ะเท่มากค่ะลูกค้าแฮนด์นะคะเป็นแฮนด์สูง สิบสี่ นิ้วค่ะปลอกแฮนด์เป็นของ HD ฝาถังน้ำมันนะคะเป็นของ HD นะคะฝา Derby ฝา Timer เป็นรูปไม้กางเขนแบบนี้เป็นของ Cross ค่ะแล้วก็พักเท้าเป็นของ RSD หรือว่า Roland Sands Design อกล่างแต่งนะคะแล้วก็ชุดโม่งแต่งค่ะ เท่ๆเลยนะคะจิ๊กโก๋มากๆนะคะเป็นรถในตำนานมากๆเลยค่ะลูกค้า น้ำหนักเบาด้วยนะคะขี่ง่ายๆค่ะผู้หญิงก็ขี่ได้นะคะ นี่ค่ะฝาเดอร์บี้นะคะเป็นรูปไม้กางเขนเท่มากๆเลยค่ะ เป็นของ Cross นะคะ นี่ค่ะพักเท้านะคะ RSD แล้วก็ครอบหัวเทียนของ HD ค่ะ ย้ายเรือนไมล์มาอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ แอดมินบอกได้เลยค่ะว่าราคาลูกค้าจะต้องว้าวซ่ากันแน่ๆว่าราคานี้ซื้อฮาร์เลย์ได้ด้วยหรอนะคะเดี๋ยวราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนค่ะเดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson SPORTSTER NIGHTSTER ปี สองพันแปด คันนี้นะคะสามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ